กับที่ฉีด มือนี่คือฉีดโซ่ก่อน เบาตามยังไงคือฉีดสักคอกสองคอกที่เขาเตรียมไว้ก็เกินสี่คอกเนาะคัน
ไม่ค่ะ
บ้านเฮาตอบสนองเร็ว ก็เร็วคือกันปศุสัตว์ก็ต้องรีบเร่งตำบลมาบาเดี๋ยวประชุมคณะกรรมการ ทั้งสองนายกเต็มใจที่จะ ให้เงินซอยเหลือประชาชน ในพื้นที่ของเจ้าของเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยว ขอเชิญท่านสจก่อน นะครับ
ครับปศุสัตว์ อำเภอโนนเขาหลวงนะครับท่านตัวแทน
ผมนึกว่าเห็นใส่ชุดผมนึกว่า
ดรเอกภาพพ้นสื่อนายกการบริหารส่วนจังหวัดนี่ครับ ก็เลยขอ
ผู้ซอยสิ
สภา นะครับ ขอสภากันงบประมาณ ซึ่งพวกผมและก็สมาชิกสภาทั้งสามสิบหกคนในจังหวัดร้อยเอ็ดก็ได้อนุมัติ ครับก็เลยได้จัดซื้อ ยาและก็สารจำนวนเงินเนี่ยหนึ่งล้านบาท นะครับเพื่อที่จะไปช่วยเหลือพี่น้อง ทั้งจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับโดย ได้ประสานความร่วมมอบหมายให้ท่านปศุสัตว์อำเภอในแต่ละอำเภอ ได้มาดำเนินการครับอำเภอผมเนี่ยอำเภอเฮาเนี่ยผมค่อนข้างโชคดีตรงที่ท่านปศุสัตว์อำเภอนี่ไปไสก็เอิ้นตลอด เสาร์อาทิตย์ก็พากันไปได้นี่ เพิ่นบอกว่ารบกวนวันเสาร์เด้อโอ้ยผมว่าบ่เป็นหยังผมบ่มีวันหยุดความเดือดร้อนต้องรับไว้คันเฮ็ดบ่ได้ก็หาทางหม่องอื่นส่วนอื่นนะครับ เดี๋ยวนี้ก็จึงเห็นความ การบูรณาการที่ที่ได้เชิญมารวมนะครับได้มารับทราบปัญหาของพี่น้องมื้อนี้แล่นสองสามรอบครับทางอบจก็ออกมาตรวจวัดถนนที่เสนอโครงการ นะครับ แต่ว่างบประมาณอาจจะครับ
อีกผู้หนึ่งเนาะท่านคุณหมอทวีคุณหมอตู เป็นตัวแทนทางบริษัทจังหวัดนะครับเดี๋ยวพบปะเราก็จะอธิบาย
ตั้งแต่ตอนที่เราเกิดโรคเห็นไหมใครๆก็ถามหาวัคซีนใครๆก็ถามหาวัคซีนไอ้นั้นน่ะฉีดไม่ได้เลย ถ้าตอนเกิดโรคอยู่ฉีดวัคซีนไปยิ่งหนักกว่าเดิมนะครับก็ก็อันนั้นคือตอนเกิดโรคแต่คราวนี้ อันเนี้ยยังมาถูกจังหวะไม่ช้าไปหรอก ผมถามดูเนี่ยที่ว่าเกิดโรคใหม่ไหมเนี่ยอันนี้เขาจะห้ามฉีดหมู่บ้านเราเนี่ยถามดูแล้วที่ผ่านมาสักเดือนหนึ่งเนี่ยสองเดือนไม่มีเรื่องนี้เพราะฉะนั้น มันหายหมดแล้ว ตอนนี้วัคซีนตอนนี้ก็เพิ่งได้มา บ้านเราคนไหนที่อยากจะฉีดวัคซีนคราวนี้นี่ มาแจ้ง ถ้าวัคซีนไม่พอเนี่ยเดี๋ยวผมไปหามาให้อีก ตอนนี้มีแล้วตอนนี้มีแล้ว
ได้แต่ว่า ตอนจับ มันจะเห็นไหมบ่เห็นไหมบ่ปัญหาตอนจับมันดิ้นก็ก็จะบอกว่าเออย่ามถึงเวลากับมันดิ้นดีๆเขาก็บ่ฉีดก็บ่เป็นหยัง
ดิ้น ดิ้น
อ่าก็คือคุยตั้งแต่เมื่อวานแล้วแต่ที่มาเราเข้ามาแล้ว ผู้หนึ่งบ่ฉีดก็สิบ่มีภูมิต้านทานกับโควิดนั่นล่ะแม่นบ่ผู้หนึ่งไปฉีดวัคซีนแล้วผู้หนึ่งบ่ฉีดความต้านทานก็ต่างกัน ถือว่าภูมิต้านทานครับก็เลยอ่าอยากให้พวกเฮาร่วมใจกันมื้อนี้อ้าวเดี๋ยว คุณหมอเพิ่นสิฉีดคอกหนึ่งแต่ว่าบ่แม่นว่ามื้อฉีดแล้ว มื้ออื่น นัดมื้ออื่นพักผ่อนนี่คือเฮาไปฉีดวัคซีนมา เขาบ่เออ มันใช่อยู่อยู่คอบ่แม่นว่าฉีดวัคซีนอยู่ เห็นมาไปฉีดวัคซีนโควิดมาเขาบ่ได้บอกว่าไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานดิอันนี้ฉีดวัคซีนฉีดยาแล้วมิตรออกทงในบ่หัวหน้ามันเราพี่เนาะเขาไปฉีดไว้เราพี่เนาะยังมาคุยกันไป เดี๋ยวถ่ายรูปเอาถ่ายรูปครับมามานี่หัน
นะจ๊ะนะจ๊ะเห็นว่าตกเป็นหนึ่ง
เอ็งกี่ปากเขาก็
ที่ปากของสั
ไปก่อนไปน้ำกันนี่ละไปไปไป
เบิ่งน้ำกันพี่น้อง
ไปน้ำกัน
เออมันเป็นแต่ยากว่าว่าแต่เบิ่งแค่นั้น
เออฉีดแต่ตัวเอาเชือกมาครับเอาผูกเชือกมาเด้อ
ผูกเชือกว่าผูกไว้พวกเสานี่ไหม
อันมั่วมั่วเขาก็สิ
พอกไหนเป็นแต่ฉีดง่ายจับง่ายแหม
ไปไปไปคว้าคว้าอีกคว้านึงไป
เป็นนี่เราผูกไว้
ที่จะผูกเชือกไว้มันจะได้ฉีดได้
กูน่ะมันหูตั้งเป็นตะเลนเนี่ย
โอ้ยออกมานี่มากองไฟ
เตรียมไปเลยเพราะแต่เขาเขาเขา
ครับผมครับ เป็นยังไงครับที่วันนี้ครับที่ท่านออกมาดูสถานที่นะครับผม
ในวันนี้ก็เป็นการติดตามผลส่วนหนึ่งนะครับ หลังจากที่ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัด เราได้สนับสนุนสำนักงานปศุสัตว์ในการ จัดหายามากำจัดพาหะที่เป็นตัวนำเชื้อ lumpy skin วันนี้ก็ถือว่า ได้มาติดตามการทำงานร่วมกัน
ครับผม
ระหว่างอบจ ซึ่งผมในฐานะที่เป็นตัวแทน ของพี่น้องประชาชนในเขตอำเภอทุ่งคหลวงนี้ แล้วก็วันนี้ก็ถือว่ามาทำหน้าที่ แทนท่านนายกท่านดรเอกภาพพลซื่อด้วยนะครับ เพื่อที่จะ รายงานได้รายงานความคืบหน้า ในการใช้จ่ายงบประมาณเมื่อมีการประชุมสภาครับ
เนาะ เออมีทั้งไฟมีทั้งมุง แม่หลักไว้ก่อน
เราหน่อยๆนี่คือ
เดี๋ยวมาเกี่ยวนี่เสือกเกี่ยวนี่เป็นยังไงวันนี้เอาไหมแปะเสือกเขามานี่เอาเสือกมา ใส่อีกข้างนึงใส่อีกข้างนึงใส่อีกข้างนึงเออนั่นแหละครับโอเคครับ สอดได้สอดเสือกเข้าไปสอดเสือกเข้าไป ครับว่าเป็นไง
นี่วัคซีนหมอเตรียมไว้แล้ว ฉีดใส่ผิวหนังมันใส่ผิวหนังก็คือจังสมมติว่า หนังเนี่ยเขาคือจังตัวที่เด้อ ดึงเสือนอกออกมาเนี่ย จึ๊กเออนี่คือใส่หนังนี่คือใส่หนังฉีดในซีซีเดียวนี่อันนี้หมอหมอเตรียมมาซีซีเดียวนี่หมอหมอเตรียมวัคซีนไปแล้ววัคซีนต้องใจเย็น ฉีดว่าเป็น
ระวังระวัง
อยู่ยงเลยตัว
ครับ
แน่นอนตัวนี้
เดี๋ยวเดี๋ยว
เหนียวเหนียวเหนียว
ดีดีดี
พอฉีดลีมันมีเสด็จได้ป่ะเนี่ยลงเด้อลงเด้อ คนไรคนไร บ่ยังบ่ยังอ้าวอันนี้อันนี้แท่งเก็บกันแล้ว ยาน้อยเดียวเห็นปะ
แห้งจุกไว้หัวมันก็ใส่ย่าง เออมันยังหัว
แต่มึงมามึงมือหมอปิดตางัวดิมันบ่ดิ้นเห็นบ่ดิ ฮะบ่แม่ว่า มันนี่มันสิบ่ดึงมันสิบ่มีแห้งฮะนี่อันนี้ยิ่งสิมันสิบ่มีแห้ง นี่เอา
อันนี้ตัวสองก่อน
ตัวสองตัวสองอันนี้เดี๋ยวฉีดอีกนี่แล้วกันปะ เอานี่ไปบัดนี้นะยา
รับเข็ม
ฮะเต็มอยู่ครับตอนนี้
ที่จริงมันเขาเจ้า
เจ้าบ่ต้อง
ใส่กัน
บ่เอาไปขี่ไปคือเขาล่ะ เอาขี่ไปห้วยไปหน้าเนี่ยยางลงดำหน้ากับอยู่หูไปกัน มันก็สิซึม
เสียงเนื้อเสียงหมูเสียดาเข้าไป ครับอ๋อแม่เข้าไปหันนะ
เอาใจประสงค์แล้วในวันนี้ก็
มันเป็นหมด
ฉันฟังขึ้น
น้องพวกโน่
เว้าก้อนบักลาหมอลำเรื่องเว้าเรื่อง มาบ้านเฮาเนี่ย มาวันนู้น
บ่ได้มันเสียขาดตัวจะไปเกี่ยวเส้นนั่นเด้อ
บ่ได้กินข้าวกินหยังเพิ่นนะกินของ
ฉีดไปฉีดไป
จำเลย เกี่ยวเกี่ยวบ่เป็นหยังไม่จำเกี่ยวรถจำเออเกี่ยวบ่เป็นหยังครับเอานี่ละ
ไปสิว่าอยากกันงามเนาะได้ก็บ่งามหรอกว่าหน้าเขาบ่งามก็จ้างว่าได้ให้ดูดี
ใจเขาดีขึ้น คนเฮาไว้ไผอยากมาผู้อื่นว่ามึงคือผู้ให้แท้บ่อยากให้เขาว่าดิ ว่า
แจ้งจะได้เป็นให้
มันคือบ่ดิ้นล่ะ
เอ้าครับวันนี้สำนักงานปศุสัตว์ จังหวัดร้อยเอ็ดร่วมกับสำนักงาน ปศุสัตว์อำเภอทุ่งเขาหลวงได้ออกมาบริการ ฉีดวัคซีนป้องกันโรค lumpy skin ในหมู่บ้านที่ ที่สัตว์โคกระบือเป็นแล้วหายนะครับ ซึ่งบ้านโนนราศีนี้เข้าหลักเกณฑ์ของกรมปศุสัตว์ว่า ในหมู่บ้านมีสัตว์ ที่ป่วยเป็นโรค lumpy skin แล้ว หาย จากโรคนี้แล้ว ไม่น้อยกว่า สี่สิบห้า วันนะครับ ก็ทางสำนักงานปศุสัตว์ จังหวัดร้อยเอ็ดร่วมกับ ปศุสัตว์อำเภอทุ่งเขาหลวงนะครับจึงได้ออกมาบริการ ซึ่งในพื้นที่บ้านบ้านโนนราศีหมู่แปดตำบลบึงงาม มีเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์จำนวน สิบห้า ราย นะครับ มีผู้เลี้ยงจำนวนสัตว์ สามสิบห้า ตัวครับผม
มันเสียน้ำกันนี่
โอเค พร้อมไหมพี่
เอาเลยกล้องใครกล้องมันเลย
ครับสำหรับการฉีดวัคซีนในป้องกันโรค lumpy skin นะครับในพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ดเรานะครับก็ได้ดำเนินการภายใต้ระเบียบของกรมปศุสัตว์ของการฉีดวัคซีนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับซึ่งจะต้องฉีดในสัตว์ที่แข็งแรงนะครับแล้วก็ร้อยเอ็ดเราถือว่าเป็นจังหวัดที่เกิดโรคนะครับแล้วก็เราฉีดภายใต้ของระเบียบ และระเบียบ กรมปศุสัตว์ ว่าด้วยการฉีดวัคซีนของการเกิดโรคนะครับก็ดำเนินการฉีดไป ด้วยดีนะครับไม่มีสัตว์ตัวไหนที่ป่วยมาก่อนหน้านี้หลายเดือนนะครับ
โอ้ยเรียกไว้นะ อย่าไปว่า บ่ายโมงเริ่ม ว่าพอแล้ว